เอาละครับพี่น้องวันนี้เราก็อยู่กันที่ Call of Duty Warfare เนี่ยจัดไปหนึ่งชุดไป อืม เนี่ยทั้งบนตึกและราบตึกเอาหมด เหมือนข้างล่างเขาจะมีอะไรกันต้องตามไปดูหน่อย นั่นนะ จัดไปหนึ่งชุดอืมเป็นไงล่ะครับนานๆอ้ายนี่อยากแจมอยากแจมเหรอครับอยากแจมเหรอครับ ระเบิดใช้ไงวะ เอาไปกินเอาเอาไปกินเลยอ่ะ ปืนไม่ค่อยดีขอเช็คขอเช็คเขาหน่อย <laughs> นี่คือการเช็คปืน มาแก้วเจ้าเก่าเวลาเดิมถ้ามาอย่างนี้ก็ต้องขอเช็คขอเช็คขอเช็คปืนอีกสักหน่อยนะครับ ใครยิงวะ เฮ้ยอีสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเหรอ โอ้ยเอ้ยเกาะไม่มี สอยก่อนเลยอ่ะ นี่อ่ะมาดิมาดิเอาเอี้ยลูกหมด อูซี่อูซี่อูซี่บิกินี่และล่องตูด อะไรอะครับแจมด้วยยิงใครวะ ไหนดูดิ หลบให้ดี หลบให้ดี Superwee มาแล้ว สไลด์ไปอีกหนึ่งชุดนะครับนอนๆ อะไร โฉบเฉี่ยวว่องไวใช้ไรกว่าเดิมเนี่ยเป็นไงล่ะอูซี่บิกินี่และล่องตูด อ๋อ มามาอย่างนี้ก็เสร็จฟรีดีครับ มาอย่างนี้ก็เสร็จผมดีครับ นั่นหนอปิดประตูไงวะ ปิดประตูเอ้า เอ้า กูโดนอะไรวะเนี่ย ขัดชั้นล่างเลย มาเอาสไลด์มามาอย่างนี้ก็โดนดิครับ เรามีอูซี่แม็กสองไป เรียบร้อย เจ้าเก่าเวลาเดิมชอบมาชิม นั่นแน่มาอย่างนี้โดนดิครับ อืม ตามไปซ้ำอืม อืมนี่สูตรนี้ใช้ได้ตลอด นี่อ่ะ <laughs> เอา เอา